จงแกล้งโง่เรื่องบางเรื่องครับ เพราะไม่ใช่ทุกอย่างที่คู่ควรกับพลังและหัวใจของท่าน บางเรื่องยิ่งรู้ยิ่งหนัก แต่ยิ่งไม่สนใจชีวิตยิ่งเบา ท่านจะได้เห็นเองว่าความฉลาดบางครั้งเริ่มต้นจากการยอมปล่อยผ่านครับ 1. แกล้งโง่ต่อคำดูถูก ท่านลองนึกภาพตามนะครับ เวลาเราโดนคำดูถูกใส่หน้า ไม่ว่าจะเป็นคำว่า แก้วมันไม่มีวันสำเร็จหรอก หรือประสาอะไรอย่างท่านจะทำอะไรได้เหรอ แค่ได้ยินประโยคแบบนี้ ใจมันสะเทือนขึ้นมาโดยอัตโนมัติ ทั้งที่ความจริง สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ภัยจริง ไม่ใช่เสือที่กำลังจะพุ่งเข้ามากัด ไม่ใช่อุบัติเหตุที่ทำให้ชีวิตพลิกผัน แต่กลับทำร้ายใจเราได้รุนแรงกว่าเหตุการณ์จริงเสียอีก เพราะคำพูดมันเหมือนกระจกที่สะท้อนความไม่มั่นใจที่เราซ่อนอยู่ลึกๆ พอมันถูกคนอื่นสะกิดใจของเราก็สะเทือนง่ายมากครับ นี่แหละสาเหตุที่ทำไมคำดูถูกถึงมีอำนาจเหนือเรา ทั้งที่มันไม่มีน้ำหนักอะไรเลยในชีวิตจริง พลังของคำพูดมันไม่ได้อยู่ที่คำ แต่มันอยู่ที่ความหมายที่เราตีให้มัน ถ้าในใจเรายังแอบกลัวว่ายังไม่ดีพอ แค่มีใครมาว่าเราจะรู้สึกเหมือนเขามาเปิดความจริงบางอย่างที่เราไม่อยากยอมรับ ทั้งที่ความจริงเขาไม่ได้รู้จักเราเลยด้วยซ้ำ แต่ใจเรากลับเปิดประตูให้เขาเข้ามาสั่นเราอย่างง่ายดาย ความเจ็บจากคำดูถูกส่วนใหญ่ไม่ได้มาจากคนพูด แต่มาจากใจเราที่ด่วนเชื่อมากกว่า พอเชื่อเราก็เจ็บ พอเจ็บเราก็เสียสมดุล แล้วคนที่ดูถูกก็ได้อำนาจเหนือเราแบบที่เขาต้องการทันทีครับ แต่ทีนี้ท่านลองสังเกตดู คนฉลาดหลายคน เวลาเจอคำดูถูก เขากลับไม่รีบตอบโต้ ไม่รีบพิสูจน์อะไร ไม่รีบแรงกลับ เขายิ้มเบาๆ แล้วทำเหมือนไม่ได้ยินด้วยซ้ำ คนทั่วไปอาจคิดว่าเขาอ่อนแอหรือยอมแพ้ แต่จริงๆ นี่คือทักษะลับของคนที่มีสติอย่างแท้จริง การแกล้งโง่ในจังหวะถูกดูถูก ไม่ใช่การยอมแพ้ แต่เป็นการไม่ยอมให้ใครมาคุมใจเรา คนที่จะคุมเกมได้ต้องคุมใจตัวเองก่อนครับ ฉากแบบนี้ท่านลองเห็นเป็นภาพจะยิ่งเข้าใจทันที คนพูดดูถูกโยนคำแรงๆใส่ ท่านนั่งนิ่ง มองแบบเฉยๆ หรือยิ้มเบาๆ โดยไม่ตอบโต้ คนที่ดูถูกจะเริ่มรู้สึกว่าคำพูดของเขาไม่กระทบท่านเลย เขาจะเริ่มสับสน ทำหน้าไม่ถูก และเริ่มสงสัยว่าท่านคิดอะไรอยู่ เพราะเขาคาดหวังให้ท่านหลุด คาดหวังให้ท่านโกรธ คาดหวังให้ท่านเถียงกลับ พอท่านนิ่ง เขาจะรู้สึกเหมือนการยิงกระสุนใส่กำแพงหนาๆ ยิงไปเท่าไหร่ก็ไม่เข้า แล้วเขาจะเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเสียหน้าแทน นี่คือจุดพลิกเกมที่หลายคนไม่รู้ครับ ในทางจิตวิทยา คนที่ต้องดูถูกคนอื่น มักมีปมลึกในใจ เป็นปมความกลัว กลัวว่าตัวเองไม่มีค่า กลัวว่าจะด้อยกว่า กลัวว่าจะถูกแซงหน้า หรือกลัวว่าคนอื่นจะไม่ยอมรับเขา คำดูถูกเกิดขึ้นเพื่อปกปิดปมพวกนี้ เขาต้องการกดคนอื่นลงเพื่อยกตัวเองขึ้น เพราะลึกๆ เขารู้สึกต่ำกว่าแบบที่เขาไม่เคยยอมรับ คนที่ดูถูกไม่ใช่ผู้ชนะ แต่เป็นคนที่กลัวความจริงบางอย่างในตัวเอง และใช้คำพูดรุนแรงเพื่อกลบมันเท่านั้นครับ พอเราเข้าใจตรงนี้ เราจะไม่รู้สึกอะไรเลยกับคำพูดของเขา เพราะเราจะเห็นชัดว่าเขากำลังพูดจากความเจ็บของเขา ไม่ใช่ความจริงของเรา การนิ่งจึงไม่ใช่การแพ้ แต่คือการไม่เอาเรื่องที่เกิดจากปมของเขามาทำร้ายใจเราอีกต่อไป การนิ่งคือการปิดประตูไม่ให้เขาเข้ามาอยู่ในหัวเรา ไม่ให้เขามีพื้นที่ ไม่ให้เขาแตะอารมณ์เราได้อีก เป็นการตัดไฟแต่ต้นลมอย่างสวยงามครับ เมื่อเรานิ่ง เกมอำนาจจะเปลี่ยนทันที คนที่พูดร้ายจะเริ่มอ่านเราไม่ออก เขาจะเดาไม่ได้ว่าเราคิดอะไร เดาไม่ได้ว่าเรารู้สึกยังไง เดาไม่ได้ว่าเราจะตอบสนองยังไง และเมื่อเขาอ่านเราไม่ออก เขาจะเสียความมั่นใจทันที คนที่ตั้งใจทำร้าย ยิ่งอ่านเราไม่ออก เขายิ่งหมดอำนาจ เพราะสิ่งที่เขาต้องการคือการควบคุม แต่เขาจะควบคุมไม่ได้เลยเมื่อเราไม่ให้ปฏิกิริยา ท่านลองคิดภาพง่ายๆ ถ้าคนต้องการควบคุมอารมณ์เรา แต่เราไม่สะเทือน เขาก็แพ้ตั้งแต่วินาทีแรกแล้วครับ ความนิ่งเลยเป็นเหมือนผนังล่องหนที่กั้นเราออกจากพลังลบของเขาทั้งหมด คนที่นิ่งได้ก่อนคือคนที่ชนะโดยไม่ต้องออกแรงเลยด้วยซ้ำ พอเรานิ่งได้แบบนี้ ความคิดลึกๆจะเกิดขึ้นทันที เราจะเห็นว่าคำดูถูกมันไร้ค่าแค่ไหน เราจะเห็นว่าคนที่พูดไม่ได้เก่งเลย แค่พยายามดัง เราจะเห็นว่าเรามีค่าเกินกว่า จะให้คำพูดธรรมดาของใครมากำหนดคุณค่าเรา ท่านจะรู้สึกเหมือนตัวเองโตขึ้นภายในทันที และนี่คือเหตุผลที่คนดูคลิปแบบนี้แล้วรู้สึกว่าฉลาดขึ้น มีพลังขึ้น และอยากฝึกให้ทำได้แบบนี้ครับ สุดท้ายสิ่งที่แทงใจที่สุดก็คือคำดูถูกจะดังเท่าที่ใจเรายอมให้มันดัง ถ้าใจเราเงียบมันก็เงียบไปเอง แกล้งโง่ในจังหวะที่ถูกดูถูก ไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการไม่ยอมให้ปากของใครมากำหนดชีวิตเรา คนที่ต้องพูดทำร้ายคนอื่น ต้องการที่ทางในหัวเรา แต่คนฉลาดไม่แบ่งพื้นที่ให้ใคร โดยเฉพาะคนที่ไม่ได้หวังดีกับเราเลยครับ 2. แกล้งโง่เมื่อรู้ว่าเขาโกหก ท่านลองนึกภาพสถานการณ์หนึ่งที่ทุกคนเคยเจอแน่นอนครับ เรานั่งฟังใครบางคนเล่าเรื่องอะไรสักอย่าง เสียงเขามั่นใจมาก สีหน้าตั้งใจมาก แต่จังหวะคำพูดมันสั่นนิดๆ สายตาเลี่ยงไปมานิดหน่อย รายละเอียดบางอย่างไม่เข้ากัน และลึกๆในใจ เรารู้ทันทีว่าเขากำลังโกหกอยู่ ตอนนั้นท่านรู้หมดเลย แต่ท่านกลับไม่พูด ไม่ถาม ไม่ท้วงสักคำ แค่เงียบ ยิ้มบางๆ แล้วปล่อยให้เขาเล่าต่อไป เหมือนนักแสดงที่กำลังอยู่บนเวทีคนเดียว ภาพนี้คือความจริงของชีวิตคนมากกว่าที่คิด เพราะบางครั้งเรารู้หมดทุกอย่าง แต่เราเลือกนิ่งแทนการเปิดโปง นี่คือพลังที่หลายคนไม่เคยเห็นค่ามันครับ ทำไมคนฉลาดถึงเลือกแกล้งไม่รู้เวลาถูกโกหก ทั้งที่แค่พูดออกไปคำเดียว ความจริงทั้งหมดก็เปิดโปงได้แล้ว เหตุผลมันง่ายและลึกมาก คนที่รีบเปิดโปงคือคนที่ต้องการเอาชนะในทันที แต่คนฉลาดต้องการเห็นให้ชัดว่าคนตรงหน้ากำลังเล่นบทอะไรอยู่กันแน่ การนิ่งคือการดึงอีกฝ่ายมาอยู่ในแสง ให้เขาแสดงตัวตนจริง ๆ ออกมาเองโดยไม่ต้องถามเลย คนโกหกยิ่งพูดก็ยิ่งแสดง คนโกหกยิ่งอธิบายก็ยิ่งผิดจังหวะ ยิ่งเพิ่มรายละเอียดก็ยิ่งขัดกันเอง แล้วเราจะเห็นนิสัยเขาชัดขึ้นทุกนาที แบบที่ถ้าเราไปเปิดโปงตั้งแต่แรก เราจะไม่มีทางได้เห็นสิ่งพวกนี้เลยครับ การแกล้งโง่จึงไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันคือวิธีอ่านคนที่ลึกที่สุดวิธีหนึ่ง เวลาที่เรารู้ความจริงแต่ไม่พูด อำนาจมันจะวกกลับมาหาเราแบบชัดเจนมาก เพราะทันทีที่เขารู้สึกว่าเราไม่ถาม ไม่จับผิด เขาจะคิดว่าเราไม่รู้ เขาจะคิดว่าเขาคุมเกมอยู่ เขาจะพูดต่อแบบมั่นใจ และเผลอปล่อยความจริงบางอย่างหลุดออกมาเองโดยไม่รู้ตัว ในทางจิตวิทยา คนโกหกมักต้องใช้พลังมากเพื่อควบคุมคำพูด สีหน้าและท่าทาง ยิ่งนานยิ่งล้า และเมื่อเราไม่เล่นตามบท เขาจะเริ่มสับสน ไม่รู้ว่าเราคิดยังไง มองเราไม่ออก และนี่คือจุดที่เขาจะเริ่มโป๊ะแตก โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยครับ และสิ่งที่ลึกที่สุดคือ พฤติกรรมของเขาในตอนที่เขากำลังโกหกกำลังบอกตำแหน่งของเขาในชีวิตเราเองแบบตรงที่สุด โดยที่เขาไม่รู้ตัวเลย คนที่โกหกเล็กๆ น้อยๆ บางทีเขาอาจยังไม่กล้าเปิดใจ ยังไม่กล้าบอกตรงๆ เพราะกลัวเราผิดหวัง เขาอาจยังไม่ไว้ใจเรามากพอ นี่เป็นคนที่เข้าใจได้ แต่คนที่โกหกเรื่อยๆ แบบไม่สนใจความรู้สึก นั่นคือสัญญาณว่าเขาไม่ให้เกียรติท่าน เขามองว่าท่านไม่ฉลาดพอจะจับได้ และไม่สำคัญพอให้เขาพูดตรงๆ ยิ่งไปกว่านั้น คนที่โกหกหนักๆ บิดเบือนซ้ำๆ แถมพยายามทำให้ท่านเชื่อจนตัวเองต้องแสดงหนักขึ้นเรื่อยๆ นี่ไม่ใช่แค่ไม่ให้เกียรติ แต่เขาไม่คู่ควรจะเดินอยู่ในอนาคตของท่านเลยด้วยซ้ำครับ คนแบบนี้ปล่อยให้เขาพูดไปเรื่อยๆ แล้วค่อยเดินออกมาอย่างสงบ ยังมีคุณค่ากว่าเสียเวลาปะทะด้วยซ้ำ การแกล้งโง่ในสถานการณ์ที่รู้ว่าเขาโกหก จึงช่วยให้เราเห็นชัดมากว่าเราควรวางเขาไว้ตรงไหนในชีวิตเรา ไม่ต้องถาม ไม่ต้องค้น ไม่ต้องขุด ไม่ต้องบังคับให้เขาพูดความจริง เพราะความจริงจะลอยขึ้นมาเองเมื่อเราเงียบพอ คนโกหกมักเผยตัวตนชัดขึ้นเรื่อยๆ เช่นท่าทางที่เริ่มฝืนมากขึ้น เสียงที่เริ่มสั่น รายละเอียดที่เริ่มเลอะ ความใจร้อนที่เริ่มออกมา หรือบางคนเริ่มพยายามดึงเรื่องอื่นมาปิดบังอีก ทำให้เห็นชัดว่าเขาไม่ซื่อสัตย์ตั้งแต่ราก ความจริงลึกๆ พวกนี้จะโผล่ขึ้นมาเองทันที เมื่อเขาคิดว่าเรายังไม่รู้ นี่คือจุดที่คนฉลาดจะมองเห็นมากกว่าความโกหก แต่เห็นนิสัย เห็นเจตนา เห็นว่าคนคนนี้มีค่าแค่ไหนต่อใจของเราในระยะยาวครับ พลังของความนิ่งในสถานการณ์แบบนี้ คืออาวุธที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยใช้ เพราะหลายคนใจร้อน อยากเปิดโปง อยากให้เขายอมรับ อยากให้ความจริงปรากฏ แต่คนฉลาดรู้ว่าความจริงที่คนยอมรับเพราะจำนน มันไม่มีค่าเท่าความจริงที่เขาพูดออกมาเองโดยไม่ตั้งใจ คนที่โกหกจะค่อยๆ แสดงระดับจิตใจตัวเองผ่านสีหน้า ผ่านคำพูด ผ่านน้ำเสียง เหมือนผ้าใบที่ค่อยๆ ระบายสี จนเห็นภาพจริงทั้งหมด เราแค่ต้องนิ่งพอที่จะมองมันให้ชัด ท่านจะเห็นความลึกของคนคนหนึ่งได้มากกว่าสิ่งที่เขาพูดอีกหลายเท่า และสุดท้าย ความจริงที่แทงใจที่สุดคือ การรู้แต่ไม่พูดไม่ใช่ความโง่ แต่คือการไม่ให้ใครดึงเราเข้าสู่เกมของเขา คนโกหกคิดว่าเรายังไม่รู้ เขาจึงรู้สึกว่าตัวเองเหนือกว่า แต่ความจริงสิ่งนี้เองที่ทำให้เรามีอำนาจเหนือเขาเสมอ เพราะเราเห็นทุกอย่าง แต่เขาเห็นแค่สิ่งที่เขาคิดว่าเรารู้ การนิ่งของเราดังพอให้เขารู้ว่าความจริงมันโผล่มาแล้ว แม้เราจะไม่พูดสักคำ ท่านลองสังเกตดูครับ คนที่โกหกแล้วเจอความนิ่ง เขาจะกระสับกระส่ายมากกว่าตอนถูกจับผิดเสียอีก เพราะเขารู้สึกเหมือนตัวเองยืนบนพื้นบางๆ ที่แตกได้ทุกเมื่อ ความนิ่งของเราจึงเป็นเหมือนเงาที่บอกเขาว่าเรารู้หมดแล้ว และไม่จำเป็นต้องพูดให้เสียพลังด้วยซ้ำ บางครั้งเราจึงไม่ต้องแก้ทุกคำโกหกในโลกนี้ บางคำโกหกควรปล่อยให้เงียบของเราทำงานแทน เพราะความเงียบของคนมีสติจะทำให้คนโกหกเห็นตัวเองชัดกว่าคำพูดพันคำ และในท้ายที่สุด ความเงียบนั่นแหละครับ ที่บอกเราว่าใครควรอยู่ต่อ และใครควรปล่อยไปอย่างสงบ 3. แกล้งโง่เวลาโดนยั่วยุให้อารมณ์ขึ้น ท่านลองนึกถึงเหตุการณ์หนึ่งที่ทุกคนต้องเคยเจอแน่นอนครับ เรากำลังอยู่ในสถานการณ์ปกติ แต่มีใครบางคนพูดใส่เราด้วยน้ำเสียงที่จงใจ ตัวคำพูดก็แรงพอให้สะดุด ความหมายก็เหมือนตั้งใจจะให้เราหลุดให้ได้ เราฟังแล้วรู้สึกได้ทันทีว่าเขาไม่ได้พูดเพื่อคุย แต่พูดเพื่อยั่ว พูดเพื่อทิ่ม พูดเพื่อดูว่าเราจะคุมตัวเองอยู่ไหม เหตุการณ์แบบนี้มันเจ็บเบาๆ แบบแปลกๆ เพราะมันไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่ทำให้ใจสะดุ้งได้มากกว่าเรื่องใหญ่บางเรื่องด้วยซ้ำ ท่านเคยไหมครับ แค่คำสองคำจากคนที่อยากเห็นเราหลุด ก็สามารถทำให้เราหายใจแรงขึ้นแบบไม่รู้ตัว นี่คือฉากจริงที่คนดูทุกคนเจอมาแล้วทั้งนั้น และเพราะมันเกิดขึ้นในชีวิตจริงนี่แหละ คนจะอยากฟังต่อทันที ท่านลองดูให้ชัด เวลาคนตั้งใจยั่วอารมณ์ใคร เขาไม่ได้ทำเพราะเขาอยากสื่อสาร เขาทำเพราะเขาต้องการผลลัพธ์บางอย่าง เขาอยากให้เราหงุดหงิด อยากให้เราโกรธ อยากให้เราพูดอะไรพลาดๆออกไป เพื่อที่เขาจะเอามันไปเป็นข้ออ้าง หรือใช้เล่นงานเราในภายหลัง คนแบบนี้ไม่ได้ต้องการความถูกต้อง แต่ต้องการให้เราเสียการควบคุม นี่คือจุดที่หลายคนไม่เคยคิดถึง เป้าหมายของเขาไม่ใช่ชนะ ไม่ใช่ให้เหตุผลชนะ แต่คือทำให้เราพลาดก่อน เพราะทันทีที่เราพลาด เขาก็มีอำนาจเหนือเราโดยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยครับ แต่ฉากที่ทรงพลังและเท่ที่สุด คือฉากที่ท่านแกล้งโง่ต่อการยั่วยุแบบรู้ทัน ตอนที่เขาพูดจิกใส่ ท่านรู้หมดว่าคำนี้ตั้งใจแทง รู้ว่าคนพูดต้องการเห็นเราเดือด รู้ว่าเขาต้องการลากเราเข้าไปอยู่ในสนามอารมณ์เดียวกับเขา แต่ท่านกลับไม่เดินเข้าไป ท่านเลือกนิ่ง ยิ้มบางๆ ตอบช้าๆ หรือบางครั้งไม่ตอบเลยด้วยซ้ำ ภาพนี้มันสวยมากครับ เพราะมันคือฉากที่คนดูจะรู้สึกทันทีว่า นี่คืออาวุธลับ นี่คือทักษะของคนใจนิ่งจริง ๆ ไม่ใช่การแพ้ แต่คือการปฏิเสธไม่เล่นเกมของเขา ท่านไม่ได้โง่ แต่ท่านเลือกไม่ลงไปในหลุมที่เขาขุดเอาไว้ให้ ความนิ่งแบบนี้คือการประกาศว่า ฉันไม่ใช่คนที่ท่านจะบังคับให้หลุดได้ง่าย ๆ เวลาที่เรานิ่งสมองก็จะเริ่มทำงานอีกแบบหนึ่งทันทีครับ เพราะเมื่อเราไม่ตอบสนองด้วยอารมณ์ สมองส่วนที่มองเห็นทางออก มองเห็นเหตุผล มองเห็นผลลัพธ์ข้างหน้า จะทำงานชัดขึ้นกว่าเดิมมาก สมองจะไม่โดนควันอารมณ์บัง ท่านจะเริ่มเห็นเลยว่า สถานการณ์นี้จริง ๆ แล้วต้องการปฏิกิริยาแบบไหน สิ่งที่เขาต้องการคืออะไร และเราควรเดินเกมอย่างไร การนิ่งเลยไม่ใช่การไม่ตอบโต้ แต่เป็นการให้พื้นที่กับสมองชั้นสูง เพื่อคิดอย่างที่เหนือกว่า คนที่โกรธคือคนที่มองไม่เห็นอะไร แต่คนที่นิ่งคือคนที่เห็นทุกอย่างครับ ส่วนคนที่ควบคุมตัวเองไม่ได้เวลาโดนยั่วยุ เขากำลังเสียอะไรไปโดยไม่รู้ตัว เสียภาพลักษณ์ เสียความน่าเชื่อถือ เสียโอกาสที่จะคิดดีๆ เสียพลังงาน และที่หนักที่สุดคือเสียอำนาจในการคุมสถานการณ์ เพราะทันทีที่เขาแสดงอารมณ์ เขาก็ตกเป็นตัวละครในเกมของฝ่ายตรงข้าม เขาไม่ใช่คนคุมเกมอีกต่อไป เขาถูกควบคุมด้วยคำพูดง่าย ๆ ของคนอื่น มันไม่ใช่แค่เสียฟอร์ม แต่มันเสียพื้นที่ในใจตัวเองด้วยครับ เพราะหลังจากนั้นเขามักจะเสียใจว่าทำไมไม่นิ่งกว่านี้นะทำไมให้เขาปั่นได้ง่ายขนาดนั้นนะ ซึ่งความรู้สึกนี้แหละที่ทำร้ายตัวเองหนักกว่าคำยั่วซะอีก และสิ่งที่ลึกที่สุดของความนิ่งเวลาถูกทดสอบ คือมันจะเผยนิสัยแท้จริงของทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ ทั้งฝ่ายตรงข้ามและตัวเราด้วย คนยั่วอารมณ์จะเผยตัวตนทันทีว่าเขามีวุฒิภาวะแค่ไหน มีความมั่นคงแค่ไหน และมีความตั้งใจแอบแฝงแบบไหน คนที่ยั่วคือคนที่ต้องการอำนาจ แต่ยิ่งเรานิ่ง เขาจะยิ่งเสียอำนาจโดยไม่รู้ตัว ส่วนตัวเราเองก็จะได้เห็นว่าเราเป็นคนแบบไหนกันแน่ เรานิ่งได้จริงหรือแค่แกล้งนิ่ง เราคุมใจได้แค่ไหน เรามีวุฒิภาวะพอไหม แล้วเราจะเติบโตจากสถานการณ์นี้ได้อย่างไร ความนิ่งในสถานการณ์อารมณ์ มันเหมือนกระจกสองด้านครับ มันสะท้อนทั้งเขาและเราตามจริงแบบไม่มีหลอกกันเลย สุดท้ายพลังของการแกล้งโง่ในเวลาถูกยั่วยุ ไม่ใช่การหลบ ไม่ใช่การแพ้ แต่คือการเลือกไม่ให้ใครมาบงการอารมณ์ของเราได้ คนที่นิ่งก่อนจะเห็นทางออกก่อนเสมอ และจะชนะโดยไม่ต้องใช้แม้แต่คำเดียว ท่านลองจำไว้นะครับ บางครั้งการไม่ตอบสนองคือคำตอบที่เฉียบขาดที่สุด เพราะมันบอกให้คนตรงหน้ารู้ว่า อารมณ์ของเราไม่ใช่สิ่งที่ใครอยากแตะก็แตะได้ง่าย ๆ เลยครับ 4. แกล้งโง่ต่อดราม่าที่ไม่ใช่เรื่องของเรา ท่านลองนึกถึงเหตุการณ์ง่าย ๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน ดราม่าระหว่างเพื่อนสองคน ดราม่าในที่ทำงาน ดราม่าในครอบครัว หรือดราม่าในโลกออนไลน์ที่ทุกคนกำลังพูดถึง จนรู้สึกเหมือนมันสำคัญมาก ทั้งที่ท่านมองดีๆ เรื่องนั้นไม่ได้เกี่ยวอะไรกับชีวิตท่านเลยแม้แต่นิดเดียว แต่คนรอบตัวกลับอยากให้ท่านออกความเห็น อยากให้ท่านเลือกข้าง อยากให้ท่านรู้สึกไปด้วย ทั้งที่ท่านไม่ได้เกี่ยวข้อง ไม่ได้เป็นคนเริ่ม และไม่ได้เป็นคนที่ต้องรับผิดชอบอะไรทั้งนั้น ท่านอาจจะเคยเผลอเข้าไปฟัง เข้าไปคิด เข้าไปอิน จนรู้สึกเหนื่อยทั้งที่ไม่ได้อะไรกลับมาเลยสักอย่าง นี่แหละครับ คือฉากจริงที่เกิดขึ้นกับทุกคนแบบไม่รู้ตัว ดราม่าที่ไม่ใช่ของเรา แต่มันดึงพลังเราไปเรื่อยๆ จนหมดแรงโดยไม่รู้ว่าทำไม สิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่สังเกตคือ ดราม่าไม่เคยมาส่งพลังบวกให้ใคร มันถูกออกแบบมาเพื่อดึงพลัง ดึงเวลา และดึงอารมณ์ของคนที่เข้าไปยุ่งในนั้น ยิ่งเราฟังมาก เราจะยิ่งคิดมาก ยิ่งคิดมาก เราจะยิ่งแบกเรื่องที่ไม่ใช่ของตัวเองเพิ่มทับเข้ามาโดยไม่รู้ตัว คนเล่าอาจรู้สึกดีที่ได้ปล่อย แต่คนฟังมักจะเป็นฝ่ายรับภาระไปเต็มๆ ดราม่าจึงเหมือนหลุมดูดที่ไม่ได้ดึงเราไปเพราะเราอยากเข้าไป แต่ดึงเพราะเราไม่ทันระวัง พอเข้าไปนิดเดียว มันจะดึงลงลึกขึ้นเรื่อยๆ จนเรารู้สึกว่าเราจำเป็นต้องฟังต่อจำเป็นต้องรู้ต่อ ทั้งที่จริงๆ เราไม่จำเป็นต้องรู้อะไรเลยก็ใช้ชีวิตต่อได้เหมือนเดิม นี่คือความฉลาดที่หลายคนมองไม่เห็นครับ บางดราม่าไม่รู้ยังดีกว่า เพราะรู้ไปก็ไม่ได้ช่วยให้ชีวิตดีขึ้นแม้แต่นิดเดียว สัญญาณที่บอกว่าเรากำลังถูกดึงเข้าไปในเรื่องที่ไม่สร้างผลลัพธ์ ชัดมากๆ จนท่านสังเกตได้ทันที เช่น เราเริ่มคิดเรื่องของคนอื่นมากกว่าของตัวเอง เราเริ่มหงุดหงิดแทนเขา เราเริ่มรู้สึกว่าเราต้องเลือกข้าง เราเริ่มใช้เวลาไปกับการฟัง การวิเคราะห์ การจับผิด การเดาว่าคนนั้นคิดอย่างไง ทั้งหมดนี้คือสัญญาณว่าดราม่ากำลังแทรกเข้ามาในพื้นที่ชีวิตเราแล้ว แบบที่เราไม่ได้ให้อนุญาตด้วยซ้ำ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่เนื้อหาของดราม่าแต่คือพลังชีวิตที่มันดึงออกจากเราแบบเงียบๆ คนจำนวนมากเลยหมดพลังจากเรื่องที่ไม่ใช่ของตัวเอง มากกว่าเรื่องที่เป็นของตัวเองจริง ๆ ด้วยซ้ำครับ แล้วทำไมคนฉลาดถึงเลือกแกล้งโง่เวลาเจอดราม่า เพราะคนที่ฉลาดรู้ว่าชีวิตมีพลังจำกัด ท่านไม่สามารถแบ่งพลังไปให้ทุกคำพูด ทุกอารมณ์ และทุกปัญหาที่ไม่ใช่ของตัวเองได้ตลอดเวลา เขาเลยฟังแบบรู้แต่ไม่ตอบ ฟังแบบเข้าใจ แต่ไม่ยุ่ง ฟังแบบยิ้มบางๆ แล้วปล่อยให้เรื่องผ่านไปเอง ภาพนี้คือความเหนือชั้นของคนมีสติ เพราะเขารู้ชัดว่าความสำคัญของชีวิตไม่ได้อยู่ที่การรู้ทุกเรื่อง แต่คือการรู้ว่าเรื่องไหนควรรู้ เรื่องไหนควรปล่อยไป บางดราม่ารู้แล้วชีวิตไม่ได้ดีขึ้น รู้แล้วมีแต่เหนื่อย รู้แล้วเสียเวลา และรู้แล้วไม่ได้ช่วยอะไรใครเลย การเปลี่ยนเรื่อง การนิ่ง การยิ้มเบาๆ แล้วไม่ใส่ใจ จึงเป็นวิชาที่คนฉลาดใช้รักษาพลังของตัวเองครับ และถ้าท่านสังเกตดีๆ ดราม่ามีโครงสร้างบางอย่างที่ชัดมาก คนที่เล่าอยากได้คนเข้าข้าง อยากได้คนฟัง อยากได้คนเห็นด้วย และบางครั้งอยากได้เพื่อนร่วมโกรธด้วย ดราม่าจะยิ่งโตเมื่อมีคนเติมไฟ และจะจางหายเมื่อไม่มีใครให้พลัง ดังนั้นเวลาท่านแกล้งไม่รู้ ไม่ตอบ ไม่เติม ไม่ให้พลัง ดราม่าก็เหมือนไฟที่ไม่มีฟืน มันดับไปเองแบบง่าย ๆ เลยครับ นี่แหละอาวุธลับของคนฉลาดที่หลายคนมองข้ามไป การไม่เข้าไปยุ่ง คือการดับไฟทั้งกองแบบสุภาพที่สุด โดยไม่ต้องใช้คำเถียง หรืออารมณ์แม้แต่นิดเดียว เหตุผลลึกๆที่บางดราม่าไม่ควรรู้ ทั้งที่เราอยากรู้อยากเห็น เพราะการรู้นั้นไม่ได้ทำให้เราเติบโต แต่ทำให้เราเสียสมาธิ เรื่องที่ไม่ใช่ของเรามักเต็มไปด้วยอารมณ์ของคนอื่น เจตนาของคนอื่น ปัญหาของคนอื่น ซึ่งไม่มีประโยชน์ต่อเส้นทางของเราเลย พลังชีวิตเรามีจำกัด และต้องส่งไปในทิศทางที่สร้างผลลัพธ์ ไม่ใช่ทิศทางที่สร้างเสียงรบกวน การอยากรู้เป็นธรรมดา แต่การเลือกไม่รู้คือวุฒิภาวะ การไม่เข้าไปเล่นเกมอารมณ์ของใครทำให้ตำแหน่งในชีวิตเราสูงขึ้นอย่างเงียบๆ ท่านจะเริ่มดูเป็นคนที่หนักแน่นขึ้น สงบขึ้น และเป็นกลางมากขึ้น คนรอบตัวจะเกรงใจ เพราะท่านไม่ถูกดึงง่ายๆ และที่สำคัญที่สุดคือ ท่านจะพบความสงบที่ไม่ได้หามาจากภายนอก แต่เกิดจากการเลือกอย่างมีคุณค่าจากภายในตัวเองจริง ๆ ท้ายที่สุด ความจริงที่คมที่สุดคือ บางดราม่าไม่ต้องรู้ ชีวิตเราก็เดินต่อได้ และบางครั้งการรู้เรื่องคนอื่นมากเกินไป ก็ทำให้เราห่างจากชีวิตตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆ คนจำนวนมากจึงเหนื่อยเพราะเรื่องที่ไม่ใช่ของตัวเอง ไม่ใช่เพราะชีวิตมันยาก แต่เพราะเขาแบ่งพลังให้สิ่งที่ไม่สร้างอนาคตเกินไป ท่านจำไว้นะครับ บางครั้งการแกล้งไม่รู้คือการเลือกตัวเองก่อน และนั่นคือการตัดสินใจที่ฉลาดที่สุดจริงๆ เมื่อท่านไม่ปล่อยให้ดราม่าที่ไม่ใช่ของท่านเข้ามาแย่งพลัง ชีวิตของท่านจะเดินอย่างสงบและมั่นคงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับ สุดท้าย หากคุณชอบเนื้อหาสาระดีแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจ ช่องสร้างฝันปั้นชีวิตด้วยตัวเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ